แต่พระเตือนพระไม่ได้ ไปปลุกพระพุทธเจ้าที่ไหนมาเตือนกันก็ว่าอีก ถ้าเราจะเอากฎหมายมาใช้กับคนสอนธรรมะนะ โอ้ย ยาว เรื่องนี้ แต่ก่อนมีคนสอนให้เชื่อเรื่องอะไรนะ ต้องขัง ต้องเข้มอย่างเงี้ย มันจะไม่โดนฟ้องกันหมดทุกคนนะ ไอ้กฎหมายกับธรรมะนี่นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยว่ะ ต้องมาทะเลาะกันเรื่องการสอน สอนคนที่ไม่รู้จักธรรมะมีอีกเยอะแยะมากมายในประเทศ และจะไปจ้องมองว่าคนนู้นผิดคนนี้ผิด ต่อไปก็จะไม่มีใคร ต่อไปก็จะไม่มีใครกล้าออกมาสอน กล้าออกมาพูดแล้ว เพราะอะไร สอนธรรมะ สอนธรรมะก็จะมีคดีความนะคราวนี้ บอกว่าสอนผิดสอนถูก ต่อไปคนสอนธรรมะนี่ก็จะไม่กล้าออกมา หนักเข้าก็จะไม่มีใครกล้าออกมาเลย สอนธรรมะคราวนี้ เพราะอะไร สอนธรรมะอยู่ดีๆ ก็จะไปติดคุกซะงั้นนะ สอนธรรมะอยู่ดีๆ ก็จะไปติดคุกซะงั้น บอกว่าสอนผิดอย่างเงี้ย เรื่องธรรมะกับเรื่องกฎหมายมันคนละอย่างกันนะ มันต้องมองเห็นประโยชน์ก่อน ประโยชน์ว่าการสอนธรรมะนี่มันมีประโยชน์ยังไง ดีแล้วดึงคนเข้ามาฟังธรรมะ คนไหนเก่งเรื่องไหน คนก็สอนเรื่องนั้นไป ไม่ได้จำเป็นเลยว่าต้องกูได้เก่งกว่า คนนั้นได้เก่งกว่า คนนี้ได้เก่งกว่า พอมีแต่คนเก่งๆ คะเนี่ย มีแต่คนเก่งๆ มันก็จะว่ายังไง คือทุกคนอยากสอนแต่คนเก่งอะ แต่ไม่ยอมไปสอนไอ้คนที่ยังไม่รู้อีกมากมาย คือในคนในหน้าที่นี้คือคนที่ยังไม่รู้ธรรมะนะ มันมีอีกมากมายนะ มันไม่ได้จำเป็นเราต้องไปเจาะจงสอนแค่คนตื่นธรรมคนเดียวนะ จะบอกให้ แต่เรามัวแต่จะไปสอนแต่คนตื่นธรรมคนเดียว คนอื่นไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ต่อไปต่อมาก็จะกลายเป็นทะเลาะกันเปล่าๆ พอทะเลาะกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ก็ทำให้คนเบื่อนะคะเนี่ย กูไม่อยากฟังแล้ว ธรรมะก็ยังมีดราม่าเลย งงไหมล่ะ <laughs> ทั้งๆ ที่มันไม่จำเป็นต้องมีดราม่าเลยนะ ธรรมะนี่ อยู่ดีๆ ก็มีดราม่าเฉยเลย แปลกจริงๆ คนเรา เราจะทำยังไงต่อล่ะคะเนี่ย ในเมื่อออกมาสอนธรรมะ ถ้าสอนผิดติดคุกอย่างเงี้ย ไม่มีใครกล้าออกมานะคะเนี่ย ใครจะกล้าออกมา <laughs> แบบ เราจะว่ายังไงวะ คือถ้าคนออกมาสอนผิดปั๊บติดคุกเลย ไม่มีใครกล้าออกมานะครับ ไม่มีใครกล้าพูดถึงเลยนะ ถ้าจะเอากฎหมายมาใช้กับคนสอนเนี่ย เล็งเห็นประโยชน์ เล็งเห็นประโยชน์ก่อนว่า เด็กน้อย เด็กเล็กมันยังหันกลับมาฟัง กลุ่มเป้าหมายของคนตื่นธรรมสอน คือเขาดึงไปเฉพาะจุด ดึงไปเฉพาะเด็ก เขาจะเอาเด็กเข้ามาฟังเป็นส่วนมาก มันถึงมีการ ใครที่ออกมาตอบโต้ มันก็ถึงมีการแบบ ต้องปกป้องอาจารย์ของเขา เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ก็มีแต่เด็กมันก็จะไปพิมพ์ว่า อิจฉาเหรอ ทำไม่ได้เหมือนเขาเลย อย่างงู้นอย่างนี้นะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แต่สำหรับพระเราแล้ว เราไม่สนใจหรอก หน้าที่ของเขาสอน เขาก็สอนดี ให้เขาสอนไป ดีซะด้วยซ้ำ คือคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนธรรมะ มันจะได้มีคนหันมาฟัง ถ้าเกิดคอนเทนต์แบบนี้ไม่มีคนฟัง มันก็ไม่มีคนทำ พอไม่มีคนทำปั๊บ เขาก็จะไปอะไรล่ะ ก็จะไปหลงงมงายเกี่ยวกับเคยทำมาแต่ก่อน เกี่ยวกับเสกน้ำมนต์พ่นน้ำหมากว่า ก็จะเป็นแบบนั้นไป เราทำยังไงเราจะดึงคนเข้ามาฟังธรรมะได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องเห็นประโยชน์ก่อน เห็นประโยชน์ มองเห็นประโยชน์ มองส่วน บางคนผมออกมาพูดนะ เขาก็ว่าหิวแสงมั่ง อะไรมั่ง อยู่ในบ้านดำเต็ม ผมก็ไม่เป็นไรนะ เพราะโยมว่าติติงก็ได้ เราเป็นพระอาศัยข้าวโยมกิน ก็สามารถติติงกันได้ แต่ที่สำคัญนี่คือพระด้วยกัน มาบอกผมว่า ต้องการทำไมแสง บาตรใบเดียวก็พอว่ากัน คือผมไม่ได้ต้องการแสง ผมต้องการบอกว่า หนึ่ง เราก็สอนของเราไป ส่วนโยมเขาก็สอนของโยมไป ถ้ามันผิดตรงนี้เราก็ไปบอกโยมว่า โยมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ทุกอย่างมันก็จบ ไม่มีหรอกดราม่า แต่มันจะมีดราม่าก็คือการเอาชนะกันนั่นแหละ เรียกว่าถ้าเกิดอยากชนะปั๊บนี่มันจะมีละ เกิดทิฏฐิขึ้นอยู่ในใจละ ทำยังไงว่าถึงจะชนะมัน มันกลายเป็นว่า กลายเป็นแบบ เหมือนเอาธรรมมาข่มกัน ข่มกันแล้วมันเกิดประโยชน์ไหมคะเนี่ย เสียนะ เสียประโยชน์ มันเบื่อคะเนี่ยคนนะ อะไรวะ สอนธรรมะอยู่ดีก็มีดราม่าให้ <laughs> เอ้ย คนเรานี่มันต้องมองเห็นกับเห็นประโยชน์ เด็กสมัยนี้มันหันมาฟังธรรมะกันเยอะเลยเนี่ย นั่นน่ะคือประโยชน์ อัลกอริทึมมันก็มี ช่วงนี้เป็นอัลกอริทึมเรื่องคนสอนธรรมะมันก็ดันเนี่ย สอนธรรมะขึ้น สอนธรรมะขึ้น อย่างอื่นเขาก็ไม่ได้ มันก็ไม่ขึ้น กับไม่เอาประโยชน์ส่วนนี้มาใช้ กับเอาประโยชน์ส่วนนี้ไปเถียงกันซะงั้น เถียงกันแล้วคนได้ความรู้ไหม ไม่ได้ความรู้นะ เพราะอะไร มันมัวแต่เถียงกัน ข้ออรรถข้อธรรมมันก็ไม่มี <laughs> ใครจะเถียง ใครจะด่า ใครจะว่าอะไรก็ อย่างโยมพูดให้นี่นะ ก็มาบอกผมว่า พิมพ์ว่า มนัสออกมาปกป้องศาสนานะ เขาบอก ปกป้องแบบไหน ออกมาให้คนด่าทั้งประเทศนั้นเหลือปกป้อง ออกมาปั๊บเขาไม่ได้ด่าแต่มนัสคนเดียวนะ เขาด่าพวกผมด้วยนะ เขาว่าพระแต่เขาว่ารวมนะ ถึงใส่เสื้อสีเดียวกัน ใส่ชุดสีเดียวกันอยู่ มันไม่ใช่ว่าเขาจะว่าแค่รูปรูปเดียวนะ พระมันก็เป็นเหมือนกันหมด นั่นน่ะ เห็นไหม <laughs> เราถึงออกมาพูดว่า เราไม่ได้เห็นด้วยนะ กับคุณนะ มันก็ถึงมีว่า ถ้าเราไม่ทำคลิปออกมาบอกว่า ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณนะมนัส แบบนี้ มันก็จะเหมือนสนับสนุนกัน เหมือนสนับสนุนคนไป แบบกูไม่สนใจ ใครอยากทำอะไรก็เรื่องของเขา มันก็ไม่มีใครไปถูกทางนะครับเนี่ย อิละขะเขะไปเรื่อย บ่นอะไรนะ ยังไม่เข้าเรื่อง ขอเกริ่นซะหน่อย <laughs> ใจเย็นๆ คราวนี้ก็จะมีออกมาอีกว่า พระไม่ออกมาสอนธรรมะ พอไม่พูด ก็หาว่าขี้เกียจ ไม่พูด ไม่สอน ก็จะเห็นแต่ว่าขี้เกียจ ขี้เกียจ พระมันไม่สอนเลยนะ ก็ต้องมีโยมขึ้นมาสอน เห็นไหมล่ะ พอพระไม่ทำ โยมเข้ามาทำ จะไปว่าเขามันก็ไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดออกมาทำแล้ว มันก็มีคนชอบ มีคนชอบปั๊บ มันก็ต้องมีคนเกลียดกัน ไอ้เรื่องสัจธรรมพวกนี้นะ มันจะเป็นอยู่วนอยู่อย่างนี้แหละ เกลียดได้ก็เกลียดไป แต่เราไม่ได้ไปเกลียดเขา ถ้าเราไปเกลียดเขาว่าไปอย่าง เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปเกลียดเขา เขาทำดีก็สาธุกับเขาไปด้วย คนไหนมาผิดเราก็เตือนสติกันไป พระก็เตือนพระ แต่ไปเตือนโยมก็ไม่ได้ฟังหรอก แต่พระเตือนพระไม่ได้ ไปปลุกพระพุทธเจ้าที่ไหนมาเตือนกันก็ว่าอีก หลายเรื่องหลายราวที่มันเกิดขึ้น เราก็ได้แต่มองห่างๆ เตือนสติกันไปว่า ถ้าเราจะเอากฎหมายมาใช้กับคนสอนธรรมะนะ โอ้ย ยาว เรื่องนี้ แต่ก่อนมีคนสอนให้เชื่อเรื่องอะไรนะ ต้องขัง ต้องเข้มอย่างเงี้ย มันจะไม่โดนฟ้องกันหมดทุกคนนะ ไอ้กฎหมายกับธรรมะนี่นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยว่ะ ต้องมาทะเลาะกันเรื่องการสอน สอนคนที่ไม่รู้จักธรรมะมีอีกเยอะแยะมากมายในประเทศ ไม่ตั้งเป้าไปที่สอนคน กับตั้งเป้าที่การทะเลาะกันอย่างเงี้ย <laughs> ใครเขาจะทะเลาะก็ทะเลาะไป ผมไม่ทะเลาะด้วยนะ มีแต่ผมให้ข้อคิดว่า ดีกว่าไหมที่เราจะปรับเปลี่ยน ให้เราเทศน์บาลีคำ แปลคำ มันฟังยาก พอฟังยากคนก็ไม่ฟังกัน ให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนมาให้มันฟังง่ายๆ ฟังได้ขึ้นใจ ฟังใช้ชีวิตได้ในประจำวันแบบนี้ หรือใครชอบนิพพาน ช่องนิพพานมีเยอะแยะ เลือกฟังเอา จริตใครจริตมัน ชอบแบบไหนก็ไปฟังแบบนั้น ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องฟัง เลื่อนผ่านไป ไม่ได้ไปว่าเขา ไม่ใช่ว่าเอาเวลาเนี่ยไปว่าเขาซะงั้นนะ เสียเวลาซะเปล่า ไม่เกิดประโยชน์ด้วย ผมสอน ผมพูด เวลาผมพูด ผมก็พูดไม่เหมือนใครนะ ผมก็พูดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เราน่าจะหาทางออกได้แบบนี้แบบนี้ ว่าต่างคนก็ต่างสอนไป ใครจะไปเรื่องนิพพานก็ไปเข้าไปเลย ใครจะเข้าเรื่องพระไตรปิฎกก็สอนไป ต่างคนต่างช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ใครจะสอนเรื่องจิต สอนเรื่องสมาธิก็สอนไป ไม่ใช่ว่า เอ้ย คนนู้นผิด คนนี้ผิด โอ้ ไม่มีใครกล้าออกมาแล้วกัน ไม่มีใครกล้าออกมาสอนเลยแหละ สงสารเขา สงสารคือคนที่หลงทางก็มี คนที่หลงผิดก็มี อย่างยกเรื่องไอ้ปีชงนี่ มาแล้วนะ ปีใหม่ก็เริ่มชงกันแล้ว แล้วก็ชงนู่นชงนี่ แล้วมันก็บอกว่าถ้าชงปั๊บก็ต้องไปแก้ แก้ปั๊บเสียอะไร เสียเงิน เสียเวลาอีก ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ใครเชื่อมั่งปีชง ชงแล้วได้อะไร ชงแล้วได้กินเหมือนกาแฟนะ จะมีประโยชน์ชงแบบนั้นนะ แต่มาชงแล้วจะมาเสียเงิน ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ปั๊บ แถมยังเสียเงินอีกนะ ปีชง เพราะอะไร งมงาย งมงาย การแก้มันต้องแก้จากตัวเรา แก้ เปลี่ยนทัศนคติจากลบก็คิดบวกเข้าไว้ คิดบวกเข้าไว้ จากที่เคยกินเหล้าก็เลิกซะ น่ะ มันต้องแก้จากเรา